ความมั่นคงทางพลังงานของอาเซียนในปี สองพันยี่สิบ อาเซียนถือเป็นภูมิภาคที่มีอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่เร็วมาก ส่งผลให้การบริโภคพลังงานสูงขึ้นเป็นเงาตามตัว เชื่อว่าในปี สองพันยี่สิบ สมาชิกของอาเซียนทั้ง สิบ ประเทศ จะมีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลก และมีประชากรรวมกันมากเป็นอันดับสามของโลก อัตราการบริโภคพลังงานสูงขึ้น สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ทุกปี ทำให้การบริโภคพลังงานน้ำมันเพิ่มจาก สามร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านตัน เป็น หนึ่งพันสิบแปด ล้านตัน ในอีก สิบ ปีข้างหน้า นั่นคือความท้าทายที่เราจะต้องสำรองพลังงานไว้ใช้ เพื่อให้พอเพียงกับอนาคต ในอาเซียนมีทั้งประเทศที่มีพลังงานเหลือเฟือ และประเทศที่ยังขาดแคลนพลังงาน จึงจำเป็นต้องจัดสรรการใช้พลังงานให้ทั่วถึงทั้งภูมิภาค อาเซียนมีแนวคิดที่จะสร้างเครือข่ายด้านพลังงานในระดับภูมิภาค โดยอาศัยจุดแข็งและศักยภาพของแต่ละประเทศ ด้วยความร่วมมือในการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพภายในภูมิภาค และการจัดการด้านความต้องการพลังงานอย่างเหมาะสม โดยคำนึงถึงปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมเป็นหลัก ผ่านโครงการต่างๆได้แก่ ด้านพลังงานน้ำมัน เพื่อส่งเสริมความร่วมมือในการใช้พลังงานในอาเซียนอย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงการให้ความช่วยเหลือในการแบ่งปันปิโตรเลียมในภาวะฉุกเฉิน ด้านก๊าซธรรมชาติ มีโครงการเชื่อมโยงท่อส่งก๊าซธรรมชาติอาเซียน และส่งเสริมให้มีการค้าก๊าซธรรมชาติอย่างเสรี ปัจจุบันมีการเชื่อมโยงโครงข่ายท่อส่งก๊าซธรรมชาติในอาเซียน แปด โครงการ รวมระยะทาง สองพันสามร้อย กิโลเมตร และมีแผนที่จะก่อสร้างเพิ่มอีก เจ็ด โครงการในอนาคต โดยแหล่งก๊าซนาทูน่าตะวันออกของอินโดนีเซีย จะเป็นแหล่งก๊าซหลักที่สนับสนุนโครงการท่อส่งก๊าซในอาเซียน ด้านพลังงานไฟฟ้า มีโครงการเชื่อมโยงระบบส่งสายไฟฟ้าอาเซียน เพื่อส่งเสริมความมั่นคงของการกระจายไฟฟ้าของภูมิภาค และส่งเสริมให้มีการซื้อขายพลังงานไฟฟ้าระหว่างประเทศ ปัจจุบันมีโครงการเชื่อมโยงโครงข่ายระบบสายส่งไฟฟ้า ที่ก่อสร้างเสร็จและดำเนินการแล้ว สาม โครงการ กำลังก่อสร้างอยู่ สาม โครงการ และกำลังอยู่ในขั้นตอนการศึกษาอีก เก้า โครงการ โครงการเหล่านี้ยังไม่ได้ก่อให้เกิดความมั่นคงทางพลังงานอย่างแท้จริง เพราะคำว่าความมั่นคงนั้น หมายความว่าจะต้องอยู่ในระยะยาว แต่พลังงานหลักที่ใช้กันอยู่ตอนนี้ เป็นพลังงานที่ใช้แล้วหมดไป จึงส่งผลต่อความมั่นคงทางพลังงานแน่นอน ดังนั้นเราจะต้องพิจารณาสิ่งที่คงอยู่กับเรานานๆ นั่นก็คือพลังงานทดแทน ซึ่งมีให้ใช้ได้อย่างไม่จำกัด เช่นพลังงานลม แสงอาทิตย์ เอทานอล หรือแม้กระทั่งขยะ และเนื่องจากประชากรของอาเซียนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และมีศักยภาพในการปลูกพืชพลังงานทดแทน อาทิอ้อย และมันสำปะหลัง ทำให้ศักยภาพของเชื้อเพลิงชีวภาพมีมาก ด้วยเหตุนี้ อาเซียนจึงมีแผนความร่วมมือในการพัฒนาพลังงานทดแทน และส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนให้เพิ่มขึ้นอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ พลังงานทดแทนในปัจจุบันดูเหมือนจะเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้น ในประเทศไทยเองก็มีนโยบายรับซื้อพลังงานไฟฟ้า พลังงานทดแทนจากภาคเอกชน ภายใต้ระบบ Adder ซึ่งเป็นอัตราคงที่ที่ผู้ผลิตไฟฟ้าพลังงานทดแทน จะได้รับเพิ่มขึ้นจากค่ารับซื้อไฟฟ้าปกติ ทั้งนี้เพื่อสร้างแรงกระตุ้นในการลงทุน ซึ่งจะช่วยลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และลดการพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิล เราจะต้องให้ความสำคัญกับพลังงานทดแทนเป็นพิเศษ ภาครัฐจะต้องมีมาตรการสร้างแรงจูงใจ รวมทั้งสนับสนุนให้มีการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีในการผลิตไฟฟ้า เพื่อใช้ประโยชน์จากพลังงานทดแทนได้อย่างเต็มที่ และในอนาคต เชื่อได้ว่าธุรกิจไฟฟ้าจากภาคเอกชนหรือครัวเรือน จะได้รับความนิยมสูงขึ้น เมื่อเราพัฒนาได้อย่างต่อเนื่องแล้ว ความมั่นคงทางพลังงานที่แท้จริงก็จะเกิดขึ้น